วางไข่จะทั้งหมด3ชั้นนะครับ3ชั้น นะครับมีความห่างกันนะครับมีความห่างกันอันนี้นะครับ12เซน นะครับเพราะว่าต้องให้อากาศม้วนไปม้วนมาลอดไปลอดมาเราจะไม่ถี่ถ้าเกิดว่าถี่เนี่ยอากาศมันจะแน่นเกินไปนะครับผมการถ่ายเทอากาศมันจะไม่ดีนะมันจะไม่ดีทำให้ไข่มันอึดอัดทำให้เชื้อมันตายได้นะครับตายได้ง่ายๆแล้วคราวนี้จุดเด่นของมันก็คือตรงนี้ครับผมคือลิ้นชักเนี่ยตรงนี้นะครับ มันถอดออกมาได้เวลาที่เราจะทำความสะอาดนะครับเวลาจะทำความสะอาดตู้เนี่ยแล้วก็เอาออกมาได้เลยนะครับง่ายๆเลยทั้ง3ชั้นนะครับ <coughs> นี่คือเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเพราะว่าตู้ฟักไข่ ส่วนใหญ่แล้วบางทีนะก็คือมันจะยึดไอ้พวกตัวชั้นพวกนี้ มันเอาออกมาไม่ได้ซึ่งมันก็จะเกิดผลเสียอยู่เหมือนกันครับเวลาที่เราจะทำความสะอาดนะมันทำความสะอาดยากแต่อย่างนี้ง่ายเลขอย่างหนึ่งข้อดีของมันก็คือเวลาที่นะครับเวลาที่ไข่เนี่ย <coughs> เวลาที่ไข่มันจะฟักนะครับพอถึงครบกำหนดสมมติว่ามันเริ่มเจาะแล้ว นะครับมันมาเริ่มเจาะไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนก็แล้วแต่แนะนำครับเวลาเจาะปุ๊บให้เราเอาขึ้นอยู่สู่ด้านบน ให้อยู่ด้านบนนะครับเพราะว่าไข่เนี่ย เวลามันฟักเสร็จปุ๊บมันจะมีกลิ่นเหม็นหรือมีรกมีอะไรแต่ก็แล้วแต่เนี่ยมันจะโชยขึ้นข้างบนเพราะมันเป็นของเสียนะครับพอมันโชยขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันอยู่ด้านบนมันก็โชยขึ้นมันก็โชยขึ้นแล้วจากนั้นมันก็จะไปหลุดออกสู่รูตรงนู้นนะครับผมมันจะไม่ไปกระทบแต่ถ้าเกิดว่าไข่ มันมีการฟักกันอยู่ที่ชั้นล่าง นะครับผม ชั้นล่างเสร็จปุ๊บกลิ่นรกกลิ่นแก๊สกลิ่นอะไรก็แล้วแต่มันจะโชยขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้นไข่ด้านบนเนี่ยมีโอกาสที่มันจะน็อกแล้วก็ตายได้ดื้อๆมีแน่แน่นอนครับผมมีแน่ๆนะครับผมเนี่ยมันจะตายเพราะนั้นก็คือว่าตรงเนี้ยจุดเด่นของมันก็คือว่าถ้าเกิดว่ารุ่นที่เอาเข้าก่อนๆเราเอาจากเขาลงไปด้านล่างจะดีที่สุดพอถึงใกล้กำหนดประมาณ 15-16 วันแล้วก็ดึงยกชั้นมาเลยนะครับแล้วชั้นมาแล้วก็เอามาใส่สู่ชั้นบน นะครับใส่ชั้นบนนะครับมันก็จะทำให้เวลามันฟักเนี่ย นะครับเกิดความเสียหายน้อยนะครับผมใช้คำว่าเกิดความเสียหายน้อยนะครับเพราะมันก็จะมีอยู่แล้วแหละ นะครับตรงนี้ ตัวชั้นนะครับผมจะทำเป็นฟรีพอสมควรนะครับฟรีก็คือว่าฝั่งละเกือบ10เซนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือลมเนี่ยมันจะมาซ้าย ขึ้นซ้ายขึ้นขวาได้แล้วก็หน้าหลังก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่พอดีเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับช่องมันประมาณนี้นะครับผมแล้วก็แบ่งครึ่งกันเวลาขยับนะครับเพราะฉะนั้นช่องลมจากทางด้านหลังมันก็ขึ้นเหมือนกันขึ้นจากพวกนี้ขึ้นได้หมดนะครับแล้วลมก็มาตรงนี้อีกเพราะฉะนั้นก็คือการหมุนเวียนอากาศเนี่ยผมจัดให้เต็มที่เลยนะครับส่วนโพรงอากาศนะครับโพรงอากาศตรงนี้นะครับจากจุดนี้จนถึงจุดนี้นะครับ สักเกือบ30เซนเลยนะครับเกือบ30เซนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือการอัดอากาศเนี่ยการผสมอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยโพรงอากาศดีเยี่ยมกว่ามันจะดันขึ้นมาข้างบนนะครับผมนี่คือเทคนิคแล้วก็การทำตู้ฟักไข่ของต้นกล้าฟาร์มนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจ นะครับเพื่อนๆสนใจตู้ฟักไข่ของต้นกล้าฟาร์มก็สามารถติดต่อเข้ามาในเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ได้นะครับ แผ่นพวกนี้นะครับเป็นแผ่นพวก โพลีนะครับแผ่นโพลีเพราะนั้นก็คือจะไม่เก็บเชื้อโรคนะครับมันจะค่อนข้างมีจุดเด่นดีกว่าพวก ไม้อัดนะครับไม้อัดหรือแผ่น ผ้าสูตรนะครับผ้าสูตรผมจะไม่ได้ใช้นะครับผมใช้แผ่นโพลี นะครับแผ่นโพลีพวกนี้ก็คือมันจะไม่เก็บโรค น้ำหนักเบา ครับน้ำหนักเบาเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับแข็งแรงพวกนี้ <coughs> นะครับเหนียวแน่นแข็งแรงจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของผมเนี่ยก็คือเทคนิคของผมนะ มันจะมีก็คือตัวควบคุม2ตัวนะครับ2ตัวถ้าเกิดว่าตัวใดตัวหนึ่งเสีย นะครับตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับตัวนี้ผมใช้ตัวนี้อยู่ถ้าเกิดว่ามันเสียปุ๊บเราก็สลับมันก็จะมีสายไฟฟรีสำหรับช่องนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดว่าตอนแบบว่าซวยเลยนะปุ๊บเนี่ยเราใช้ตัวเนี้ยเข้าไปได้เลยนะครับผมก็ต่อให้เรียบร้อยแล้วเพราะนั้นก็คือเวลาไฟช็อตไฟขาดตัวควบคุมตัวหนึ่งมันเสียเราสามารถใช้ตัว 3028 เข้าแทนได้เลยคือเราสายไฟตรงนี้เราก็จำเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับสายที่เป็นสายไฟนะครับผมมันก็จะไปวิ่งเข้าไปคุมไฟแทนตัว STC 1000เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่า มันจะไม่ใช่ถ้าเกิดเสียไม่ได้เสียทั้งหมดนะครับมันจะมีตัวหนึ่งแล้วก็จากนั้นก็ส่งเคลมกับผมก็พูดคุยกันนะครับผมนี่คือลักษณะคือถ้าเกิดว่ามันเกิดเสียอีกตัวหนึ่งเราพ่วงสลับใช้ได้อีกและมีคู่มือมีคลิปวิดีโอสอนให้เรียบร้อยนะครับผมน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายง่ายแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม อากาศรั่วไม่มีนะครับอากาศรั่วไม่มีนะครับผมเตรียมไว้ทั้งหมดแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมโอเคครับ ขอบคุณครับ